Biceps tendinitis นะคะ หรือโรคเอ็นของกล้ามเนื้องอข้อศอกเกิดการอักเสบ หรือว่าเกิดการฉีกขาดนะคะ โดยจะปวดบริเวณนี้บริเวณหน้าข้อไหล่นะคะ เนื่องจากเกิดการเสียดสีบริเวณร่องกระดูกหน้าข้อไหล่ค่ะ โดยสาเหตุของโรคนะคะ จะเกิดจากคนที่มีกิจกรรมที่ต้องงอศอก หรือว่าใช้ศอกซ้ำๆอย่างนี้เป็นระยะเวลานานๆ เช่นแม่บ้านนะคะ หรือว่าบุคคลที่ยกของหนัก อาการของโรคนี้จะเจ็บบริเวณหน้าข้อไหล่ หรือเจ็บเมื่อมีแรงต้านหรือยกของหนักค่ะ หรือว่าบางคนไขว้หลังไม่ได้ หรือบางคนก็จะมีปัญหากับการนอนค่ะ เวลาที่ตะแคงมาทับด้านที่เจ็บเนี่ย เจ็บแป๊บทำให้สะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ะ โดยก็จะมีท่าตรวจง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ก็จะให้หุบข้อศอกเข้าหาตัวเองนะคะ หงายมือขึ้นแบบนี้ แล้วกางออกแบบนี้ช้าๆ ถ้ามีอาการของโรคนี้นะคะ จะรู้สึกเจ็บแป๊บที่หน้าข้อไหล่เลยค่ะ สามารถออกได้เองง่ายๆเลยนะคะ ก็จะให้เอามือไขว้หลังแบบนี้นะคะ กดคลำดูบริเวณหน้าหัวไหล่ จะมีจุดหนึ่งที่มันแป๊บกว่าจุดอื่น กดเข้าช้าๆแบบนี้ แล้วเลื่อนออก เลื่อนเข้า เลื่อนออก วันหนึ่งเนี่ยก็ทำสามสิบครั้งได้ค่ะ ในส่วนของการออกกำลังกายกล้ามเนื้อไบเซปจับดัมเบลหรือว่าขวดน้ำใหญ่ๆหน่อยนะคะ จับแบบนี้ ท่าเริ่มต้นจะท่านี้นะคะ แล้วก็งอขึ้นช้าๆแบบนี้ วันหนึ่งนะคะทำสามสิบครั้งนะคะ มายืดในส่วนของกล้ามเนื้อไบเซปกันนะคะ ก็จะให้เอามือจับที่ผนังแบบนี้เลย ตรงๆ หมุนตัวแล้วหมุนคอออกนะคะ จะรู้สึกตึงบริเวณที่กล้ามเนื้องอศอกหรือว่ากล้ามเนื้อไบเซปค่ะ ให้ค้างไว้นะคะ สิบห้า วินาทีนะคะ วันหนึ่งทำได้หลายครั้งหน่อย แต่ว่าอย่างน้อยต้องทำวันละสี่ครั้งนะคะ